สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำปลาทูทอดไร้ก้างนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะทอดทอดแบบนี้ค่ะ คือทอดเสร็จก็เสร็จไปเลย ทีนี้เราจะมาเอาก้างข้างในออกเพื่อสะดวกในการกินนะคะ เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดี ไม่ต้องกลัวว่าก้างจะติดคอ วิธีทำแล้วก็ทอดปลาทูให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น แล้วค่อยมาเอากระดูกตรงกลางนี้ออกนะคะ เราเอามีดที่คมๆใส่แล้ว มันก็จะได้ก้างแบบนี้ออกมา เวลากินมันก็จะกินง่าย นี่ ทำแบบนี้นะคะ ใส่ไป หาตัวที่เย็น มันแตกก่อนแล้ว เราเอามีดคมๆใส่ตรงสันหลังของมันเลยนะ ตัดเข้าไปทำแบบนี้น่าจะกินง่ายขึ้น ทำแบบนี้ทุกตัวเลยนะคะ กินง่าย แล้วเราก็เอากระดูกตรงกลางออก กระดูกตรงกลางออก คนกินก็กินสบาย ไม่ต้องกลัวก้างติดคอ เอาตัวนี้ออกมา แต่บางคนอาจจะเสียดายหางมันจักหน่อย เพราะว่าชอบกินหาง แต่ว่ามันก็สะดวกดี แกะเอากางมันออก แต่การที่จะออกเราต้องปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ ตัดออกมาก็จะได้แบบนี้ ได้แบบนี้ ดึงก้างออกมาเลย ปลาทูทอด ทอดปลาทู ทอดปลาทูไร้ก้างนะคะ ใส่เข้าไปนะ เอาอีกสักตัวเนาะ แต่มันยังไม่เย็นก็เลยเอาออกยากหน่อย ถ้าทอดแล้วเย็นมันก็จะง่ายขึ้น มีด น่าจะเฉือนตรงนี้ เฉือนข้างล่างของตรงกระดูกข้างหลังนี่ แบบนี้ ยังร้อนอยู่เลย ถ้ามันเย็นมันก็จะทำง่ายนะคะสะดวก คนที่กินจะกินง่าย จะได้หางนะ เราต้องเอาหางออกด้วย แล้วก็แกะเอาตัวก้างตรงกลาง เส้นกลางนี้ออก ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ทุกตัว ใครที่ยังไม่เคยเอาออกก็ลองนะคะ จะกินง่าย เด็กนั่งกินเอง ก้างจะมีน้อยลงนะคะ แค่นี้